เตะหมูเข้าปากหมาด้วยตีนนินจาชานอฟสกี้ นี่โทษฐานหน้าตากวนตีนหน้าตาผิดระเบียบเห็นไหม วันนี้จะมาพูดถึง สิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าและหลายๆคนทั่วประเทศกลัวกัน กลัวอะไรรู้ไหม กลัวไอแอป Temu ไงแต่พี่ชานอฟสกี้เนี่ยนะ เรียกว่าแอป เตะหมู <laughs> นี่ดูภาพนี้นินจาเตะหมูกระเด็นเลยเห็นไหม ไม่ต้องกังวลอะไร วันนี้จะมาให้พลัง แล้วก็ให้กำลังใจ เสริมพลังบวกลดความวิตกกังวลให้กับทุกคนโอเคไหม เคยไหมที่เราเนี่ย ไม่ซื้อกาแฟข้างถนนแก้วละ20 บาท แต่เราไปซื้อ กาแฟร้านสตาร์บัคแก้วละ100 กว่าบาทอะเคยไหม เห็นไหม คือหลายๆคน ก็ชอบซื้อของแพงกว่าเพราะอะไร ทุกอย่างเนี่ยปัจจัยอะที่คนจะซื้อของเนี่ยมันไม่ใช่ที่ราคาถูกที่สุดโอเคไหม เขาดูที่หลายๆปัจจัยทั้งคุณภาพการบริการแล้วก็ดูแบรนด์ของคุณด้วย ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยนะ คนไทยต้องทำเนี่ยอย่าไปกังวลอย่าไปกังวลล่วงหน้าถึงอนาคต ให้เรา ไปสร้างแอป มูเตมาสู้ <laughs> มูเตมาสู้ มูเต นะ จริงๆไม่ใช่หมูเตะนะโอเคไหม มูเต มูเตเสร็จต้องเติมอะไรด้วยเติมรูข้างในเติมรู มูเตลูอะ <laughs> มูเตลู อันนี้ไม่ได้ไร้สาระนะนี่คืออย่างนี้ ให้เราเนี่ย หมั่นทำตัวเองให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน นะ คิดบวกนะ ไม่ได้ห้ามคิดลบนะคิดลบก็ต้องรู้ว่าคิดลบอยู่ อย่างเงี้ยมีสติไงรู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่กำลังคิดบวกหรือคิดลบอยู่ก็รู้ตลอดเวลารู้ไปเรื่อยๆนะมันจะค่อยๆเคลียร์ของเสียพลังงานลบๆข้างในออกมานะ ฝึกเนี่ยหรืออย่างเช่นเราฝึกเนี่ยสวดมนต์สวดแม่งทั้งวันเลย นี่นินจาก็มีนี่ฝึกนี่อุปกรณ์สวดมนต์ของนินจาเห็นไหม มีตัวนับ สวดไปเรื่อยๆนะว่างเมื่อไหร่ก็สวดนะมันความสุขเนี่ยจะดึงดูดความสำเร็จดึงดูด ทุกไอเดียดึงดูดวิธีการทำการค้าวิธีการทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เรานะถ้าเกิดลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดคุณแบบกำลังจะไป ดีลกับ ลูกค้าดีลกับอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันนั้นแบบมีเรื่องซวยๆเครียดกันมาโอ้ชีวิตทุกข์มากตอนนั้นอกหักรักคุดอะไรก็ตามเงี้ยแล้วแบบ หน้าเศร้าหมองเลยแล้วไปเจอกับลูกค้า แล้วแบบเขาพูดจาห่อเหี่ยวอะไรไปหมดลูกค้าก็ไม่ซื้อ มันก็ไม่แปลกถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราแบบโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสอู้ happy ดีด้าตลอดเวลาแล้วก็แบบอาจจะไม่ถึงกับต้องตลอดเวลาโอเคแต่ว่าหมายถึงว่าแบบก็แบบมี friendly ตลอดเวลาแบบทำตัวให้มีความสุขมีความทุกข์อะไรก็บางทีก็ปล่อยแม่งไปบ้างปล่อยวางหลักของพุทธก็คือการปล่อยวางเห็นไหม ปล่อยวางไปบ้างอะไรไปบ้างช่างมันไปบ้างนะ อยู่กับปัจจุบันนะอยู่ในห้องที่มีแต่วันนี้โอเคไหมพรุ่งนี้บางทีช่างมันไปก่อนนะไปวางแผนอะไรล่วงหน้าบางทีคิดเยอะเกินไปกังวล อยู่กับปัจจุบันฝึกมีสติรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันนอกจากจะได้การฝึกสติฝึกสมาธิยังได้บุญด้วยมันทำให้เราเนี่ย เคลียร์ของเสียต่างๆที่เราคิดกังวลนู่นนี่นั่นไปเรื่อยอยู่กับ อนาคตอยู่กับอดีต นะถ้าเรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันเราจะมีความสุขมากขึ้นด้วยแล้วก็ดึงดูดความสำเร็จดึงดูดลูกค้าดึงดูดอะไรต่างๆมากมายมาให้คุณโอเคไหมดังนั้นเนี่ย เราจะ โอเคไหม ใช้หลักของ มูเตลูโอเคไหม <laughs> อ่ะนี่แล้วก็ภาพเมื่อกี้นะ จะเฉลยให้ฟังว่ามันมาจากไหน คือลองฝึกวาดตามจะได้มันจะได้ช่วยจำบทเรียนในวันนี้คือการที่เราทำอะไรครับที่เราแบบเฮ้ย รู้แต่ว่าเราต้องโฟกัสที่อะไรโฟกัสที่ปัจจุบัน นะโฟกัสที่ปัจจุบันนะการบริการคุณภาพสินค้าต่างๆอย่าไปโฟกัสที่ราคานะอย่าไปสนใจมีราคาถูกกว่านี้ภาพนี้เลยภาพนี้เลยนี่ภาพนี้วาดตามวาดตามนี่ตัวนี้นินจา มันจะจำได้เพราะอะไรนินจาเพราะเราดูนะนินจาจะวาดตามแล้วเดี๋ยววาดละวาดขึ้นจอจะได้จำได้ขอวาดเร็วๆนะจะได้แบบอะไรนะ ไม่นี่มากไม่ใช้เวลานานชุบ ว่าแบบเร็วๆนินจาจึกกำลัง นี่ฟึดฟึด อันนี้เป็นไฟอยู่ตรงกระจังหน้าผากโอเคไหมแล้วเขาก็กำลังทำท่าแบบ ฮึดชะ อันนี้เอี้ยวตัวลงแล้วก็วึดวึดแล้วก็ กระโดดเตะ นี่ ขาลงแล้วก็นี่นี่ นี่นี่นี่คืออะไรรู้ไหม นี่คือ นี่คือตัวทีเห็นไหม <laughs> ตัวทีทำไมเป็นตัวทีนี่ไง ที เห็นไหมตัวทีเราจะกำลังจะเอา TEMU มาสร้างการ์ตูนโอเคไหม TEMU TEMU มาสร้างการ์ตูนนะตัว T นินจาได้ตัว T แล้วต่อไปเรามาเจอกับ ตัว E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  แล้วก็เอาตัว E เอ้ยขอลบนี่ก่อน ตัว E ตัว E ก็วาดอย่างนี้วาดอย่างนี้เฮ้ยนินจาหลุดจอนู่น E วาดอย่างนี้ วาดอย่างนี้อูด ตัว E นะแล้วก็ ตัวอะไรอีก TEMU ใช่ไหมขอใส่ตรงนี้กันนะ T E M U E T A L E ไปแล้ว M M ไว้ตรงไหน M ก็คือนี่ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้นะแล้วก็ U ก็เอาไว้ข้างล่างสุดอย่างนี้ U ก็อูดอย่างนี้ เริ่มเห็นยังเริ่มเห็นยังมันจะเป็นอะไรนะเราก็ใส่อันนี้จุรูจมูกเขาไงนี่แล้วก็ใส่นี่ลิ้นให้เขานี่ลิ้นลิ้นลิ้นแล้วก็ข้างในปากฮะข้างในปากแล้วเราก็ใส่ตาให้เขาตาเขากำลังโดนเตะอยู่นี่ไงเห็นไหมเป็นหน้าหมูแล้วเรียบร้อยเห็นไหมแล้วก็ใส่หน้ากากเป็นนินจาให้เขานี่นินจานินจานินจาต้องใส่หน้ากากไงแล้วก็อืดแล้วก็ใส่กระจังหน้าผากเป็นธาตุน้ำก็ธาตุน้ำธาตุน้ำเป็นสีฟ้าแบบภาพเมื่อกี้แล้วก็เขาก็ขาเขากำลัง กระเด็นอยู่แขนก็กำลังแบบ เห็นไหม แล้วก็อาจารย์ อาจารย์อย่างนี้ เห็นไหม โอเคยังเราก็จะจำได้แล้วว่า เราจะไม่โดนเตะหมูอย่างนี้โอเคไหม เราจะไม่เป็นหมูที่โดนเตะอีกต่อไปเพราะเราไม่กังวลไปล่วงหน้าไปอนาคต เนี่ยทวนอีกทีหนึ่งตัว T อยู่นี่ T แล้วก็ E แล้วก็ M แล้วก็ U นะ เตะหมูโอเคไหมเตะหมู ก็เรียบร้อยแล้ววันนี้ เป็นไงได้ อะไรไปบ้างนะให้กำลังใจกับทุกคนเสริมพลังให้กับทุกคนอย่ากังวลใดๆนะอย่าลืมนะเราจะต้องอยู่กับอย่าใช้ชีวิตอยู่ในหัวเยอะเกินไปในหัวมันก็คิดกังวลฟุ้งซ่านไปเรื่อยอยู่กับกันลงมือทำ take action ลงมือทำลงมือทำลงมือทำนะ มันจะออกจากความคิดในหัวมันจะทำให้เราอยู่กับ reality มากขึ้นก็คืออยู่กับความเป็นจริงในโลกมากขึ้นไม่ใช่อยู่ในหัวโอเคไหมอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นจริงโอเคนะสำหรับวันนี้นินจานก็คือนินจาบวกอาจารย์โอเคไหม ชานอฟสกี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ วันนี้ก็ขอส่งความรักและความรู้ให้กับทุกคนเช่นเคยบ๊ายบาย